โอ้เธอน้ำเย็นมาก มาตั้งแคมป์เล่นน้ำตกที่ญี่ปุ่นกันค่ะ ตอนนี้คือยังไม่มีใครมาเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเช่าอุปกรณ์ตรงนี้นะคะ ของคิวหมดเลย แบกยังไงเนี่ยมีสองคน คนเริ่มมากันแล้วกำลังกางอยู่ไหวหรือเปล่า
เอาเลยใช่ไหม
เอาเลย ไม่เคยกางในชีวิต ตรงนี้นะ
โอเค นี่ช่วยกันช่วยกัน
เขารู้แล้วใช้อะไรง่าย
ใช้เลย
ใช้แฟน ได้เต็นแล้ว เก่งมาก ถึงลมก็ต้องทากันแดดนะคะ ไปสุด
แต่น้ำใสจริงอ่ะเธอ น่าลงไปแช่มากอ่ะทำไรอ่ะเธอ
จะมาทำเหมือนในคลิปที่คนญี่ปุ่นเขาทำกัน ฉันต้องสร้างอาณาเขตให้มันก่อนก็ใส่ลงไป
เอาลอยน้ำอย่างเงี้ยเลยเหรอ
น้ำมันเย็นค่ะ แล้วก็ถ้าเราอยากกินเย็นๆระหว่างนี้เรามีห่วงยางมา
ตู้เย็น <laughs>
ต้องเป่าลม
เดี๋ยวเขาเอง เดี๋ยวกรามแข็งหมด เสร็จแล้ว
เขามีให้เธออีกอันด้วยอ่ะป่ะ และนี่ก็คืออาหารที่เชฟยูทำนี่หมู จิ้มซีฟู้ดนะคะ
เป็นไง
อร่อยมาก ที่ล้างมือด้วย พร้อมกับกระจกอันน้อยนิด <laughs> ห้องน้ำเขาสะอาดมากเนี่ยดู
เฮ้ยทำดีเวอร์
คือแบบ สะอาดสุดๆ
ก่อนไปเล่นน้ำก็ต้องถ่ายรูป เดี๋ยวเปียกแล้วไม่สวย
ได้รูปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเล่นน้ำกันจริงๆใส่เสื้อก่อน
<laughs> เย้ โอเค
รอบนี้เล่นจริงๆ
เล่นปลอมหลายรอบแล้ว โอ้ยสบายปะ
เธอลองดิ เอ้า
โอ้ยสบายเกิน เป็นไงเธอชอบปะ
ชอบ ขอบคุณที่พามานะ
ครับ